เอาล่ะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Bitonger อีกแล้วนะฮะ ใน Final Fantasy หก Advance นะฮะ เย้ วันนี้ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นเอ่อความแตกต่างได้เล็กน้อยนะฮะ เอ่อตรงที่มันภาพมันแบบ มันคมชัดขึ้นนิดนึงนะฮะ มันไม่เบลอๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ก็เอ่อมันเป็นเพราะ ผมไปเปลี่ยนตัว render ภาพของเอ่อ ตัว Emu Visual White Advanced นะฮะ ให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็เลยได้ผลเป็นชัดกว่าอย่างที่เห็นนะฮะ โอเคนะฮะ งั้นเราไปเกาะมารกันเลยฮะ ไม่ต้องไม่ใช่เกาะมารทวีปมารไปกันเลยนะ ไปทวีปมาร จะเข้าไปในทวีปมารแล้วนะ ให้ไปสามคนก็พอที่เหลือเข้าไปรอในเรือเถอะอ๋อ ชิบหายใครดีวะ เซริสมีไหมเซริสก็ไม่มีอ่ะอ๋อมีมีมีได้เลย อย่างนี้ต้องล็อก ทีเนอร์ แล้วก็เซริสเอ๊เป็นไง ทีมดีมทีมอีกแล้วนะฮะ ไป ผมว่าน่าจะช่วยได้นะ อืม ไป หมดสามคนนี่เลยฮะ ผมให้ เอ๊ถึงยังเอ้ย อะไรอะ อะไรบินไปด้านล่างฮะ เห็นเปล่า โอ้โอ้ตัวอะไรนะอืมกองทัพอากาศแห่งจักรวรรดินี่ มาไล่ตามมาแล้วยิงมันเลย นี่เหรอยิง นี่มันสู้นี่หว่า ไม่ได้ยิง เป็นเกาะเหินฟ้ากับยานพ่นไฟ เลเซอร์เวท โอ้โอ้โอ้เซริสเซริส อู้เซริสโดนโดนเยอะพอได้นะฮะ ผมไปเปลี่ยนแหวนให้อิตาล็อกมาแล้วนะฮะ ตอนนี้กลายเป็น กลายเป็นไฮเปอร์ริสนะฮะทำน่าจะทำให้ตีแรงขึ้น โอ้โห ทีเดียวตายใบพัดกันได้ เอ้ย ดูเหมือนว่าถ้าเซริสนี่ต้องใส่ของใหม่เลยนะฮะ ตอนนี้น่าจะไม่ถือดาบนะ นั่นไง ใช้มือตีนะฮะ โถเอ้ย อู้ใบพัดอีกแล้ว มาช่วยป้องเซริสก่อนเร็วล็อก ช่วยป้องเซริสเร็ว โอ้ย โดนเขาแล้วฮะ โอ้แย่แย่แย่ นี่นี่พระเอก เลเซอร์กระจาย โอ้โห ว้าว ตีตีตี อู้อู้โดนโดนก็แรงอยู่ ตีตีทีหน้าตี อืม นี่นี่นี่ Morning Star นี่นี่นี่ออสไอ อืม ชนะแล้ว ทำไมมันไม่มีเพลงเต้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 ฮะ อ่า นี่นี่ตรงนี้ใส่ใส่ของได้นะฮะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ของก่อน เซริสเซริสมือเปล่าอยู่นะตอนนี้ เป็น ดาบที่สลับเพชรพีที่เหลือเป็นพลังโจมตี แต่ว่าค่อนข้างแรงนะฮะ ใส่แล้วกัน Ultimate Weapon นะฮะ ลองดูว่ามันมีผลเป็นยังไงนะฮะ เอาโล่ทองคำไปใส่นะเซริส ศีรษะใส่หมวก เอ่อกินเบเร่แล้วกันนะฮะ ลำตัวก็ใส่เกราะทองคำอุตส่าห์ซื้อมา นี่แน่ อ่า ประดับต่อนะฮะ เครื่องประดับ เขียวว่องไวแล้วกันนะฮะ ทำให้ตีก่อนได้ มา กับรองเท้าแอร์เมสดีกว่านะ ทำให้โจมตีได้หลายๆครั้งหน่อยมา ลองดู ไม่รู้ว่าจะ work ไหมนะฮะ มา โอ้ยเดินได้แล้วเดินได้แล้ว เอ้า เจออีกเหรอ หรือว่าเราต้องหลบเข้าไปอยู่ในเรือฮะ เห็นเราเดินได้แล้วนี่ นี่ Ultimate Weapon ทำไมไม่เห็นแรงเลย เลเซอร์เวท นี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนตีด้านหลังนะ Absolute Zero อุ้ย อือหือ แข็ง แข็ง อู้ แข็งเลยทีเดียว อืม นี่นี่เป็นไง อืม ล็อกเก่งนะเว้ย บอกไว้ก่อนเลย ทำไมตีเบาจังวะ หรือว่าเป็นเพราะ เอช พี เราน้อยฮะ เราก็เลยตีได้เบานะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เฮ้ย โอ้ย เกือบ เกือบนอน เกือบนอน อืม ตี ตีก่อนเร็ว ตี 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 อืม อืม โอเค โอเค เดี๋ยวเติม เติมพลังก่อนนะฮะ เติมพลัง ท่าวิเศษ นี่ ฮิวเซริส รัวรัว ฮิวตัวเองด้วย ไม่พอ โอเค มา เรามาลองกันใหม่นะฮะ เข้าเรือปุ๊บ เข้าเรือได้ไหม เอาเข้าไม่ได้ฮะ เราต้องอยู่ในนี้เหรอ จนกว่ามันจะหมดใช่ไหมฮะ เข้าเรือก็ไม่ได้ มาอีกแล้ว หรือว่าดาบ Ultimate Weapon นี่มันใช้ มันใช้ท่า เอ่อ ดาบผนึกไม่ได้กันฮะ มันน่าจะเป็นพวกดาบเวทใช่ไหม ถึงจะผนึกได้ เดี๋ยว น่าจะไม่ work แล้วนะฮะ อ่า จริงด้วยนะฮะ ดาบนี้มันต้องให้ เอช พี เยอะๆนะ ถึงจะตีแรง โอ้ Absolute อีกแล้ว ใจเย็นๆเพื่อน โอ้โอ้โอ้ตีแรงซะด้วยนะฮะ อืม มา ล็อก อีตาล็อก อีตาล็อก นี่ อีตาล็อก พระเอก พระเอกย่อมตีแรงนะฮะ ตอนนี้ อืม นี่นี่นี่ นี่ ตี โอ้ ตีสามร้อยเองนะฮะ โอเค เปลี่ยนของใหม่แล้ว เปลี่ยนของใหม่ทุกรอบ ไม่เอาแล้ว Ultimate Weapon เอาเป็น Thunder Blade ก็แล้วกันนะฮะ น่าจะโอเคกว่านะ นี่ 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 โอเค ลุย ลุยต่อ ลุยต่อ เราต้องเราอยู่เฉยๆหรือเปล่า นี่ เออ ต้องอยู่เฉยๆนะ จนกว่าจะถึงนะฮะ ว้าว แย่แย่ โอ้โหใช้ดาบผนึกได้แล้วนะฮะ พอเปลี่ยน พอเปลี่ยนดาบ ถ้ามันใช้เวทมาเราไม่ต้องกลัวนะฮะ อืม ตี ตัวนี้ด้วยท่าทางจะเก่งสุดนะ เป็นยานพ่นไฟเนี่ย โอเค โอ้ เมื่อไหร่จะถึง มีอะไรประหลาด ผมมาด้านหน้าแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ อะไรประหลาด อะไรประหลาด เดี๋ยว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 ขอฮิวตัวเองก่อน ประหลาดไม่ประหลาดไม่รู้ ฮิวตัวเองแป๊บ โอ้เซริสนี่ ค่อนข้างจะตัวบางหรือเปล่า ทำไมโดนบ่อยจังช่วงนี้ หรือว่าสุขภาพไม่ดี มาไหนข้างหน้า อ่ากรอหน่อยอ่ะโอเค ก็เหมือนเดิมนี่นะ เลเซอร์กระจายนี่ดูดได้ สบายงานนี้ อืมเป็นไง เซริสนี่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 ฟัน อ่าล็อกปิดฉากนี่ออดไอ สบายล็อกบอกสบายมากครับ โอเค มา ไปไปไปโอ้ยนี่ตัวอะไรลอยอยู่ด้านล่างฮะ ฮะ ฮัลโหล ออกไปแล้ว อือหือ โอ้ยังเจอตัวเดิมอยู่เลยนะฮะ อืม ตี ล็อกใช้เวทไม่ได้นะฮะ พ่นกลับด้านทำให้ใช้เวทไม่ได้หรือเปล่า มา รัว รัว เอา เอาดิ นี่ ตี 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 โอเค เออ เออ เมื่อไร เมื่อไรจะมีใคร อ่ะ ขออนุญาตกรอให้เร็วขึ้นนะฮะ อ้าว ไม่เจอแล้วฮะ หรือว่าเราต้องไปยืนหน้าเรือ เอามา มา มา ดื้อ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  อ้าว ก็ไม่มีอะไรมาแล้วนะ หรือว่ากลับเข้าเรือ อ้า ต้องมาหลังเรือนี่เอง ไอคนคุ้นเคยอีกแล้ว สวัสดี มา โอ้ออกทอสอีกแล้ว เอ๊ะนี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายล่ะ จริงๆนะ จริงๆ อืมผมเชื่อตายแล้วอีออกทอส เจอมาเป็นหกเจ็ดรอบแล้ว มันน่าจะแพ้ไฟนะ เฮ้ยเซริสไม่ได้ใส่สัตว์อสูรนี่นะ แย่แล้ว หรือว่าใส่วะจำไม่ได้โอ้ยตาบอดอีกแล้ว Don't give me a shit มา นี่ใครเนี่ย อ๋อ ล็อก ล็อกตีนะฮะ อืม นี่นี่ เวท เวท เวทไม่ได้แล้ว ตีหนวดปลาหมึก แบบแบบแบบโอ้โหโอ้โห ล็อกตาย เฮ้ย ทีน่าทำไมแปลงร่างหมดเร็วจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเลส เลส เลส ชุบชีวิตล็อกก่อน ว้าวว้าวเลส อืมอืมเมื่อกี้ก็ลืม เมื่อกี้ก็ลืมฮิว อืม ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย โอ้โอ้ทีน่าโดนไป แกอันนี่แน่ เซริสช่วยแล้วจ้า นี่นี่นี่เออ ต่อไปล็อกก็เคอัลล่าใส่ทุกคน มาทีน่าก็ตี เคอัลล่า นี่แน่เออน่าจะพอถูไถ อืม มา โอ้ย ตาบอดไปตัวแล้วนะฮะ วิซาดนี่ นี่ ปิ้ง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 อืมอืมเป็นไง โอ้ย เออ แพ้อีกแล้วนะเนี่ย แต่วันนี้ข้ามีเพื่อนนะ ที่เก่งมากด้วย เฮ้ พามา อาจารย์ทิวโฟนเชิญเลยครับ เอออาจารย์ทิวโฟนนะนะ ถึงจะเงียบๆแบบนี้ก็ถึงนะ แต่เก่งนะไฟ เฮ้ย โอ้ย โอ้โห มีเพื่อนมาด้วย แต่ก่อนอื่นฮิวก่อน อ่ะทีน่า ทีน่า ทีน่า ทันเดรา ทันดราอ่ะทีน่าใช้ทันดราแรงนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด เออ เอาดี เอาดี เอาดีหมดปลาหมึกปลอบปลอบปลอบอีกแล้ว โอ้โห ตีขึ้นสามร้อย เออ อ่ะ มาเซริสตี เออ เซริสก็ตีถึงพันเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ตาล็อก ตาล็อก ฮิวรัวๆแล้วฮะ นี่ฮิว อืม ปีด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 นี่นี่จะได้ไม่ตาย มาตีอีออกทอสก่อนเลยฮะ หรือว่าเราต้องตีอาจารย์มันนะ อาจารย์ทิวโฟน เออทำไงดี ใช้เบรก ไบโอ เดสไฟล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บ เอ็ม พี ตาล็อกไว้ใช้ฮิวดีกว่านะฮะ ให้มันตีธรรมดาไป นี่ทันดรา นี่นี่ตี เออ เอาดิ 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 อืม ตีตัวหลัง อย่าไปยั่วให้อาจารย์โกรธล่ะ แกน่ากลัวนะ น่ากลัวจริงด้วยนะ พวกแกจะโดนกินก็ได้นะ แหมยังมีครูยังมีครู ดูท่าทางจะไม่เข็ด โอ้ โดนอีกแล้ว ผมลองใช้ทันดราใส่อาจารย์มันคนเดียวดูดิ อ่ะดิ ทันดรา นี่แน่ นี่แน่ นี่สองพันหมึกทำสัญลักษณ์ว้า อะไร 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 เฮ้ย regen regen ให้ทุกคนดีกว่านะฮะ เอาไม่ได้แฮะ โถเอ้ย คาทาโทเบลใช้อะไรได้ แต่ เอ็ม พี สี่สิบห้า ไม่ใช้ กลัวเปลือง ทีหน้ามีคอสซี เออ มีท่าอะไรอีกนะฮะ นี่ ใช้ท่าเดิมอัดรัวๆก็แล้วกัน น่าจะได้ผล อันดรา นี่แน่ นี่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  เป็นไง หนูนปลาหมึกแล้ว ปอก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  โอ้โห มา แคลล่าอีก มา แหมเราเป็นดีมทีมนะฮะ นี่ดีมทีมดีมทีม สบายอยู่แล้ว นี่ โอ้ตีไม่โดนอีก โอ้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 เมเทโอ เมเทโอใส่หัว เว้อสงสัยว่าช่วงนี้ ขี้เซาไปหน่อย โดนเข้าที่หัว เออ เขี้ยวของอาจารย์เจ็บนะ อะไรของมันวะ โอ้ย ผมละปวดหัว แกอีออกทอสจริงๆเลย เอิมตีตีตี เอ้ยทีหน้าตาบอดนี่หว่า ไม่ น่าจะตีไม่ค่อยโดนนี่ไงจริงด้วย หมึกทำสัญลักษณ์อีกแล้ว ทีหน้าโดนคนเดียวอีกแล้ว เฮ้ย ลมหายใจ ไม่ ไม่ อ้าว อ้า ตกลงไปเฉยอ้าตัวอะไร แอร์ฟอร์สเซาเซาโอ้โห มีหลายส่วนอีกแล้ว อู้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  อู้สงสัยจะใช้ดาบผนึกเวทได้ โอ้โอ้เซริสโดนรัวๆ เฮ้ยใจเย็นดิ อืมอืมอืมเอาดาบผนึกเวท อืม ไงเป็นไง Atomic Ray เออดูได้สบาย แอะนี่นี่นี่อุ้ยเลเซอร์เวท ต้องตีตัวกลางมันนะฮะ ดาบผนึกเวท อ่ะทีหน้าตีตัวตรงกลางโอ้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 เซริสเซริสใจเย็นอืม ดาบผนึกเวทอืมนี่ตีตีเข้าตรงกลางเลเซอร์เวทอืมอืม ผมว่าผมตี missile มันก่อนดีไหมวะนี่นี่ไอ้ missile นะ โอ้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เอาไงดีอะ โอ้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 ฮิวตัวเองก่อนนะอืม missile เหรอ อืมอ่ะอ่ะเอาดีเอาดีเอาดี เอาอะไรใส่มันดีฮะทันด้านี่ตีหมดเลย อ่ะเลเซอร์เวทนิดเดียวไม่เป็นไรล็อกทนได้นะฮะ ผมกลัว missile สุดแล้วมันผนึกด้วยเวทไม่ได้นี่นี่นี่ทันด้านี่เป็นไง เลเซอร์เวทนี่โอ้ยโอ้ยล็อกโดนอีกแล้ว มา ตีตีตี missile มันอ่ะ missile มันพังแล้วเยี่ยมเลเซอร์กระจายนี่โอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้สองร้อย เออโอเคโอเคโอเคไปไปข้างแล้วนะฮะ เหลือตรงกลาง ปล่อย Air Force บิดออกมา บิดดูดเวทมนต์ หก อะไรฮะเคอัน มันดูดเวทมนต์เราเหรอ นั่นไง โอ้ยเจออะไรที่มันเหลือรับอีกแล้วนะฮะ มา โอ้โหเจอบิดดูดเวทมนต์นะฮะห้าอ๋อมันนับถอยหลังใช่ไหมฮะ สงสัยแบบนี้ ถ้าไม่ดีแล้วฮะ ใช้ High Potion ให้เซริสก่อนเลยแล้วกัน เอาไว้เผื่อไว้ในกรณีฉุกเฉินอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ ส่วนล็อกเหรอ ล็อกตีบิดมันก่อนเลย สี่ อืมเดี๋ยวมันก็หายเอง ที่จริงไม่ต้องอะไรก็ได้นะเดี๋ยวมันก็หายเองตีตัวมันรัวๆเลยแล้วกัน ตีตีนี่นี่โดนโดนโดน ล็อกล็อกใช้เวทให้เซริสหน่อยฮะ High Potion ให้เซริสนี่ High Potion นี่แน่ ส่วนเซริสตีตัวตรงกลางอืมตี ตี โอ้โหเป็นการต่อสู้ที่เดือดมากสอง นับถอยหลังอะไร ไม่เอาดีใจคอไม่ดี save ก่อนทำไมเพิ่งมา save ตอนนี้ไม่เข้าใจ อืมอืมอืมไล่อัดตัวตรงกลางหนึ่ง อืมอืมอืมตายตายเออเอออย่ามาดูถูกล็อกนะฮะนี่ ล็อกไม่เล็กนะฮะเกี่ยวอะไรวะ เออโอเคนะฮะแต่เรากำลังล่วงนี่วา จะมาดีใจอะไรตอนนี้ได้แหวนราชินี เดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังล่วงแล้วอ่ะเฮ้ยนั่นมันชาโด ข้างหน้านี่มีกัตราเคปก้าแล้วก็ทรีเทพอยู่สินะ โอเคมาโอ้จับจะเข้าไป save แล้วก็ไม่ได้ฮิวด้วย โอ้โห ตัวอะไร เต็มไปหมด เดี๋ยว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  ตีตัวหลังก่อนละกัน โอ้โอ้โอ้ โอ้ท่าทางจะเก่งด้วยนะฮะของซันด้า ไปทุกตัวเลย โอ้โอ้โอ้ นิ้วใบ โอ้โห ปาดพลัง โดนท่าเดิมอีกแล้วอ่ะ แต่ท่าทางจะศูนย์นั่นไงฮะ ถ้าพลังเวทมันไม่ลดนะ เอ้ย ถ้าพลังมันไม่ลด น่าจะโดนศูนย์อยู่แล้วฮะ นี่นี่นี่เป็นไง เป็นไง อืม ตายไปสองตัวแล้ว ตายสามแล้ว อืม ล็อก อืม โอ้ย โอเค โอ้ ทีหน้า level up โอ้ จุด save นี่ จุด save ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ save ธรรมดากับเขาบ้างนะฮะ นี่ โอ้ย ฮิวก่อนเลย ปรืด โอเค แต่เซริสไม่ได้ใส่สัตว์อสูร ขอให้ใส่แป๊บหนึ่งนะฮะ เอานี้แล้วกัน มาดิน โอเค จะได้มีท่าโจมตีหลายท่าหน่อยนะฮะ โอเค เราเข้าไปคุยกับ เอ่อ นี่ ไอตาชาโดกันนะฮะ นี่ ไอพวกจักรวรรดิพอหมดประโยชน์แล้วก็กะเชือดทิ้งเลยนะ คิดว่าตายซะแล้วสิ Interceptor เหรอ ไม่ต้องห่วงแข็งแรงดี เอ้า ไปกันเถอะ ไม่ต้องห่วงข้า ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้หรอก โอเค ได้ชาโดมาร่วมทีมเลยนะฮะ ขอดูของชาโดหน่อยก็แล้วกันนะฮะ เอาเป็นจิตลอบสังหาร แล้วก็มือซ้ายถือโลมิทริล ปึ๊บ ศีรษะใส่หมวกนักบวช ลำตัวใส่ชุดคุมพลังนี่แน่โอเค ไฮเปอร์ริสทำให้ตีแรงขึ้นมา แบ็คเวลใส่ให้เขานะฮะ เหมือนเดิม step เดิมนะฮะ แล้วก็จัดลำดับใหม่ด้วย โอเค โอเค ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมรบที่โอเคเลยนะฮะตอนนี้ เย้ งั้น part นี้เราก็พอกันไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ part นี้ ก็ถือว่าเราบุกขึ้นมาในทวีปมารได้สำเร็จนะฮะ โอ้สู้กับบอสสองสามตัวเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยพอดูเลยนะฮะ ก็เรามาดูกันว่า part หน้าเนี่ยเราน่าจะเจอกับเอ่อเคฟก้ากับกัตทราอีกรอบนะฮะ แล้วเราจะต้องสู้กับเขา และไม่แน่ดีไม่ดีอาจจะต้องสู้กับตรีเทพด้วย ผมคิดว่านะ อาจจะต้องสู้กับพลังของตรีเทพอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะ งั้น ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อชมตอนใหม่ตอนหน้าก่อนใครได้ที่นี่เลยนะฮะ Bitonger Channel เย่ งั้นวันนี้เราก็ขอลากันไปแค่นี้ก่อนนะฮะ See you again วันหน้า next time นะท่านผู้ชมทุกท่าน บ๊ายบาย เย้